จะเป็นยังไงถ้าคุณต้องอยู่ตัวคนเดียวและเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้นานกว่า สาม ปีเพียงลำพัง นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้โรเบิร์ต เนวิล สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพวกเราอีกครั้งนะครับ Nof Studio วันนี้นะครับเราจะมาสปอยหนังเรื่อง I am Legend ข้าคือตำนานพิฆาตมหากาพย์หากทุกคนพร้อมรับชมรับฟังการสปอยแล้วเชิญรับชมรับฟังเลยครับ หนังจะเริ่มมาที่รายการทีวีกำลังสัมภาษณ์ดรอลิสวิตติน เธอสามารถคิดค้นการรักษาโรคมะเร็งได้ โดยเธอนั้นทำการทดลองกับมนุษย์ทั้งหมด หมื่น และอีก เก้า คน จากผลการทดสอบครั้งนี้ทุกคนนั้นได้หายจากโรคมะเร็ง นับว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของโลก นี่คือบทสัมภาษณ์ของดรอลิสวิตตินครับ หลังจากบทสัมภาษณ์นั้นก็ผ่านมาล่วงเลยถึง สาม ปี เราจะได้เห็นว่าสภาพบ้านเมืองตอนนี้เป็นเหมือนเมืองร้าง และไม่มีผู้คนเดินตามท้องถนนเลย ไม่ว่าจะมองไปทางไหนตึกไหนบ้านไหนก็ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว แต่ก็มีรถคันสีแดงคันหนึ่งที่ขับโดยพระเอกและหมาของเขาที่นั่งมาด้วย ได้ขับตามท้องถนนที่ไม่มีผู้คน และเหมือนว่าพระเอกกำลังจะมองหาอะไรบางอย่างอยู่ แต่ทันใดนั้นก็มีฝูงกวางที่วิ่งตัดหน้ารถของพระเอก แล้วพระเอกก็ได้ขับตามกวางพวกนั้นไป เพื่อที่จะล่าพวกมันนั้นมาเป็นอาหารในคืนนี้ เขาพยายามขับตามพวกมันไปเพื่อจะยิงกวางพวกนั้น แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งรถพระเอกก็ไม่สามารถขับตามไปได้ เขาจึงต้องลงเดินแล้วก็ย่องไปข้างหลังกวาง แล้วจนเจอกับกวางตัวหนึ่งพระเอกเลยกำลังจะยิงกวางตัวนั้น แต่แล้วก็มีสิงโตเพศเมียตัวหนึ่งนะครับวิ่งเข้ามาคาบคอกวางไปต่อหน้าต่อตาพระเอก แล้วก็มีสิงโตตัวผู้เดินออกมาพร้อมลูกของพวกมัน พระเอกจึงรู้ว่าพวกมันนั้นก็มาหาอาหารเช่นกัน แล้วพระเอกจึงยอมปล่อยอาหารมื้อนี้ให้กับครอบครัวสิงโตนี้ไปแล้วนาฬิกาของพระเอกก็ได้ดังขึ้นเพื่อที่จะเตือนว่าถึงเวลาที่พวกเขานั้นต้องไปแล้ว จากนั้นพระเอกกับหมาของเขาก็ได้วิ่งกลับไปที่รถทันที ตัดภาพมาที่พระเอกได้กลับมาที่บ้านของเขา โดยเขานั้นได้อยู่กับหมาเพียงลำพัง และภายในบ้านของเขามีอาหารมากมาย ทั้งสองกำลังนั่งทานอาหารอยู่พร้อมกับดูเทปที่บันทึกข่าวไว้ เมื่อกินอาหารเสร็จเขาก็ได้ไปอาบน้ำให้หมาของเขา ซึ่งเราจะได้รู้ว่าหมาของพระเอกนั้นชื่อว่าแซม แล้วนาฬิกาของพระเอกก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อบอกว่าถึงเวลาสำหรับอะไรบางอย่าง เขาจึงได้ปิดประตูปิดหน้าต่างทุกบ้านแล้วก็ไปแอบอยู่ในอ่างน้ำจนเช้า ตัดภาพย้อนอดีตกลับมา พระเอกนั้นเป็นนายทหารระดับนายพลในคืนวันคริสต์มาสเขาได้ไปรับลูกและเมียของเขาเพื่อที่จะส่งทั้งสองคนออกนอกเมือง เพราะว่าตอนนี้ในตัวเมืองเกิดโรคระบาดปริศนา แต่พระเอกนั้นยืนยันว่าเขาจะอยู่ต่อไปแล้วส่งเพียงให้ลูกกับเมียของเขาออกไปด้านนอกนั่นเอง จากนั้นพระเอกก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น กลับมาที่ปัจจุบันพระเอกกำลังทำการทดสอบการฆ่าเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ได้ทำการทดสอบกับหนูเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในหนูพวกนั้นก็มีผลการทดสอบที่ก้าวหน้า เนื่องจากว่าอาการก้าวร้าวของหนูเนี่ยได้ลดลง แล้วเขาก็เลยเริ่มทำการทดสอบตัวยานี้ต่อไปและพัฒนามันต่อไปนั่นเอง หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการออกไปสำรวจนอกเมือง โดยกิจวัตรประจำวันของพระเอกนั้น พระเอกจะออกไปสำรวจนอกเมืองพร้อมกับประกาศใส่วิทยุความถี่ต่ำและความถี่สูงว่าเขาเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตอยู่ในเมืองนิวยอร์กซิตี้แห่งนี้ หากมีใครสักคนที่รอดชีวิตเหมือนเขา แล้วได้ยินเขาตอนนี้ เขาจะรออยู่ที่ท่าเรือตรงนี้ช่วงเที่ยงจนถึงตอนพระอาทิตย์ตก ถ้าใครยังมีชีวิตรอดให้มาพบเขาที่นั่น เขามีที่พักอาหารและสามารถดูแลความปลอดภัยของทุกคนได้ แต่เราก็จะได้เห็นว่าพระเอกนั้นรอมานานก็ยังไม่มีใครมาหาพระเอกเลย เขาอยู่ตัวคนเดียวในเมืองนิวยอร์กซิตี้และเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อค้นหาผู้คน แต่นั่นก็เหมือนจะไร้ความหมายเพราะว่าเขาไม่เจอใครเลย ในระหว่างที่พระเอกกำลังเล่นตีกอล์ฟอยู่นั้น จู่ๆแซมก็รีบวิ่งตามกวางทันทีทำให้พระเอกนั้นเกิดความตกใจเป็นอย่างมากและรีบวิ่งตามแซมไปจากนั้นก็ตะโกนเรียกแซมและแซมก็ได้วิ่งเข้าไปในอาคารที่มีความมืดเป็นอย่างมากจากนั้นพระเอกก็ได้รีบวิ่งตามแซมเข้าไปในอาคารด้วยความมืดและความกลัวพระเอกจึงได้ถือปืนไว้แน่นแล้วเดินหน้าตามหาแซมต่อไปหลังจากที่พระเอกเจอแซมแล้วแล้วกำลังจะออกไปจากอาคารกันก็ได้มีคนคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่ดูเหมือนมีอาการบ้าคลั่งและเหมือนกับผู้ติดเชื้อและนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเอกนั้นเกิดความกลัวและก็ไม่อยากเข้ามาในอาคารนี้นั่นเองจากนั้นผู้ติดเชื้อก็ได้ตะโกนใส่แล้วก็กระโจนใส่พระเอกทันทีทำให้พระเอกนั้นพยายามที่จะวิ่งหนีแล้วทั้งพระเอกและผู้ติดเชื้อก็ได้ตกออกมานอกอาคารทันทีที่ผู้ติดเชื้อนั้นตกออกมานอกอาคารเมื่อเจอกับแสงผู้ติดเชื้อก็เริ่มมีผิวหนังที่ไหม้และกรีดร้องด้วยความทรมานจากนั้นก็แน่นิ่งไปดูเหมือนว่าผู้ติดเชื้อรายนี้จะตายแล้วโดยในฉากนี้นะครับเราก็จะได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับอาจจะเกี่ยวกับข่าวที่เปิดเรื่องมาตอนแรกนะครับว่าที่ดอกเตอร์อลิสวิตตินนั้นทำการค้นพบไวรัสทำให้คนทั้งเมืองนิวยอร์กซิตี้ติดเชื้อไวรัสตัวนี้ไปและพระเอกนะครับจึงเหลือรอดอยู่คนเดียวในเมืองนิวยอร์กซิตี้และอาการของผู้ติดเชื้อนะครับก็จะมีความไร้จิตใจไม่มีความคิดสัมปชัญญะใดๆนะครับและอยู่ท่ามกลางแสงแดดไม่ได้ต้องหลบซ่อนอยู่ตามความมืดเท่านั้นนี่นะครับจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมตอนกลางคืนพระเอกจึงหลบซ่อนตัวนั่นเองต่อมาพระเอกก็ได้ทำการวางกับดักเพื่อจะจับผู้ติดเชื้อวัตถุประสงค์ของการวางกับดักครั้งนี้ก็เพื่อจะนำผู้ติดเชื้อคนนี้นะครับไปทดลองและพัฒนาตัวยาต่อๆไปนั่นเองแล้วเขาก็ได้ทำการจับผู้ติดเชื้อได้หนึ่งคนแต่ก็มีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งยืนดูการจับกุมของเขาอยู่และพยายามจะออกมาช่วยเพื่อนของมันแต่มันนะครับก็ออกมาไม่ได้เนื่องจากว่ามันไม่สามารถเจอแสงแดดได้นั่นเองทำให้พระเอกสามารถจับตัวผู้ติดเชื้อนี้ออกไปได้สำเร็จโดยพระเอกได้นำผู้ติดเชื้อรายนี้ไปทดสอบที่ห้องใต้ดินของเขาเขาได้รู้ว่าผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับมีเพศสภาพเป็นเพศหญิงอายุประมาณสิบแปดปีแล้วเราก็ได้รู้ว่าชื่อของไวรัสนั้นก็คือไวรัส เค วี หลังจากพระเอกได้เริ่มนำยาที่เขาทดลองขึ้นก่อนหน้านี้โดยยานี้นะครับมีต้นแบบมาจากเลือดของเขานั่นเองเนื่องจากว่าพระเอกมีภูมิต้านทานเชื้อนี้นั่นเองเขาจึงได้ทำการนำเลือดของเขามาสกัดแล้วก็ทำยาออกมาเพื่อที่จะรักษาผู้ติดเชื้อทุกคนแต่ก็พบว่าใช้กับผู้ติดเชื้อรายนี้ไม่ได้ผลแถมยังทำให้มันตายอีกด้วยจากนั้นพระเอกก็เลยทำการฉีดไวรัส เค วี กับคืนเธอไปทำให้เธอนั้นฟื้นคืนชีพกลับมาเป็นซอมบี้หรือว่าเป็นผู้ติดเชื้ออีกครั้งและพระเอกก็ได้หันกลับไปรายงานกับกล้องของเขาว่าการทดสอบครั้งนี้มันล้มเหลวเขาก็เลยได้ไปเข้านอนตัดภาพมาที่เหตุการณ์ในอดีตพระเอกและลูกเมียของเขากำลังพยายามจะหนีออกจากเมืองนิวยอร์กซิตี้เนื่องจากว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อนั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและรวดเร็วมากๆทำให้มีผู้คนเริ่มอพยพโดยพระเอกนั้นได้พาลูกเมียของเขามาขึ้นเฮลิคอปเตอร์แต่ความฝันนั้นก็ได้จบลงจากนั้นเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาในห้องปัจจุบันของเขาเองและพระเอกก็ได้ทำกิจวัตรประจำวันของเขานั่นก็คือการออกสำรวจนอกเมืองเพื่อไปตามหาผู้คนและรอผู้คนอยู่ตามท่าเรือ แต่เมื่อไม่มีใครมาเขาจึงขับรถออกสำรวจเมืองนิวยอร์กอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ได้ไปสะดุดตากับหุ่นลองเสื้อตัวหนึ่งซึ่งหุ่นลองเสื้อตัวนี้ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าเอกเป็นคนจัดตั้งมันขึ้นมาเองแล้วไปตั้งมันไว้ที่หน้าร้านขาย
พระเอก
ดี วี ดี แต่อยู่ๆเจ้าหุ่นตัวนี้ดันมายืนอยู่กลางถนนทำให้พระเอกเกิดความสับสนเป็นอย่างมากว่าเจ้าหุ่นตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงจึงได้ตะโกนถามหุ่นไปว่าแกเป็นใครแกเป็นคนใช่ไหมถ้าแกเป็นคนจึงพูดออกมาพูดออกมาสิวะแต่หุ่นนะครับแน่นอนว่าไม่มีการตอบโต้ใดๆพระเอกจึงได้กราดกระสุนนะครับใส่หุ่นตัวนั้นไปและเดินเข้าไปดูว่าหุ่นตัวนั้นเป็นยังไงบ้างแต่เมื่อพระเอกเดินเข้าไปนะครับก็ได้เจอกับดักของตัวเองที่วางอยู่และเขานั้นก็ได้พลาดเหยียบกับดักของตัวเองจนทำให้เขานั้นสลบไปต่อมาเมื่อเขาได้ตื่นขึ้นก็ใกล้เวลาที่จะเป็นตอนกลางคืนแล้วเขานะครับได้หยิบมีดของเขาออกมาเพื่อที่จะหั่นเชือกที่มัดกับขาเขาไว้แต่เมื่อเขาหล่นลงมาได้นะครับมีดที่เขาหั่นเชือกตอนแรกก็ดันไปปักลงตรงขาของเขาเองทำให้เขานะครับได้รับบาดเจ็บตรงขาแล้วไม่สามารถลุกขึ้นวิ่งหรือลุกขึ้นเดินได้แล้วในความมืดนะครับก็มีสิ่งบางสิ่งกำลังออกมานั่นก็คือหมาที่ติดเชื้อนั่นเองพวกหมาพวกนี้พยายามที่จะเข้ามากัดพระเอกแต่ก็โดนแสงแดดนะครับที่ชะลอความเร็วของพวกมันไว้พวกมันก็เลยไม่กล้าออกมานั่นเองแต่เมื่อแสงแดดหมดพวกมันก็กระโจนใส่พระเอกทันทีพระเอกนั้นพยายามที่จะหยิบปืนแล้วเขาก็หยิบปืนได้สำเร็จเขาได้ยิงไปที่พวกหมาตัวนั้นตายจนหมดแต่เมื่อเขานั้นได้หันไปที่แซมแซมนั้นก็ได้ถูกพวกหมาพวกนั้นกัดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากตรงบริเวณคอพระเอกนะครับไม่รอช้าที่จะพาแซมกลับบ้านพร้อมกับลงไปที่ห้องทดลองของเขาฉีดวัคซีนให้แซมนะครับแต่นั่นก็เหมือนจะไม่ได้ผลเลยแซมเริ่มเปลี่ยนร่างหรือว่ากลายร่างกายเป็นพวกมันพระเอกนะครับจึงทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนกอดแซมที่ร่างกายของแซมนั้นกำลังจะกลายเป็นหมาบ้านั่นเองจากนั้นพระเอกก็ได้เริ่มทำการรัดคอแซมอย่างช้าๆจนแซมนั้นได้หมดลมหายใจลงด้วยความโศกเศร้าพระเอกจึงได้ไปฝังศพแซมที่ด้านนอกพอตกตอนกลางคืนปกติแล้วพระเอกนั้นต้องหลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านคราวนี้พระเอกกลับขับรถออกไปด้วยความแค้นและเขาก็ได้พุ่งชนกับพวกผู้ติดเชื้อแต่เขานั้นก็ได้พลาดทำรถพลิกคว่ำจากนั้นเขาก็ได้เห็นว่ามีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งที่สามารถออกคำสั่งกับผู้ติดเชื้อคนอื่นได้และเขาก็คือคนเดียวกับที่ยืนมองพระเอกตอนที่พระเอกจับตัวผู้ติดเชื้อคนแรกมานั่นเองในขณะที่รถพระเอกกำลังพลิกคว่ำผู้ติดเชื้อที่บอกว่าเป็นเหมือนหัวหน้าก็ได้ทำการคืบคลานเข้ามาที่จะทำการสังหารพระเอกแต่อยู่ๆก็มีแสงนะครับปรากฏอยู่ข้างหลังผู้ติดเชื้อรายนี้แล้วมันนะครับจึงรีบหนีไปเพราะว่ามันนั้นโดนแสงไม่ได้จากนั้นก็มีมือใครบางคนได้มาดึงร่างพระเอกออกมาจากรถและพาเขานะครับขับขึ้นรถหนีไปแล้วก็ได้ถามว่าบ้านพระเอกนั้นอยู่ไหนด้วยความที่กำลังบาดเจ็บสาหัสและก็สลึมสลืออยู่นั้นพระเอกจึงได้บอกว่าบ้านของเขานั้นอยู่ตรงไหนและบอกว่าพยายามขับรถให้วนเพราะว่าไม่อยากให้ไอ้เจ้าพวกผีนี้มันตามรอยเราจนเจอนั่นเองตัดภาพมาที่อดีตของพระเอกกำลังยืนส่งลูกเมียของเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์แต่ในขณะเดียวกันนั้นสะพานก็เกิดระเบิดขึ้นเนื่องจากว่าทางรัฐบาลนะครับได้สั่งหยุดการอพยพของคนในนิวยอร์กซิตี้เนื่องจากว่ากลัวว่าผู้ติดเชื้อนั้นจะแพร่กระจายออกไปทั่วโลกนั่นเอง
แต่
แล้วก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ลำสีน้ำเงินที่เสียการควบคุมอยู่แล้วเข้ามาชนเฮลิคอปเตอร์ที่มีลูกเมียของพระเอกอยู่ในนั้นทำให้ทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตทันทีแล้วพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นมา เมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาก็ได้พบว่าแผลของเขานั้นได้ถูกทำแผลเรียบร้อยแล้ว เมื่อเขาเดินออกไปที่ครัวก็เจอกับแอนนาและเด็กน้อยอีธาน แอนนาได้เริ่มอธิบายให้พระเอกฟังว่าแอนนาและอีธานนั้นมาจากเมอริแลนด์และได้ยินเสียงของพระเอกผ่านวิทยุ พวกเขาจึงได้ตามเสียงนั้นมา และรอพระเอกอยู่ที่ท่าเรือทั้งวัน แต่ก็ไม่เจอพระเอกนะครับไปที่ท่าเรือ จากนั้นก็ตกตอนกลางคืนเขาจึงได้เจอกับพระเอกที่กำลังขับรถวิ่งไล่ชนซอมบี้อยู่นั่นเอง แอนนาก็ได้บอกว่าเขานะครับกำลังไปที่เอเทล ซึ่งเอเทลนี้เป็นอาณานิคมที่ผู้รอดชีวิตและเป็นโซนปลอดภัยนั่นเองนะครับ แต่พระเอกก็ได้ทำการโวยวายขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่าคำพูดของแอนนานั้นมันไร้สาระ และก็ได้โวยวายใส่เขา เพราะพระเอกนั้นอยู่ตัวคนเดียวมานานนะครับและไม่เคยเจอใคร เนื่องจากตอนนี้พระเอกยังควบคุมสติตัวเองได้ไม่ค่อยดีนะครับ จึงขอตัวเดินจากไปจากตรงนี้ก่อนเพื่อทำให้ตัวเองใจเย็นลง หลังจากที่พระเอกใจเย็นลงและควบคุมสติได้เขาก็ลงมาขอโทษและก็ขอบคุณแอนนาสำหรับการทำแผลให้ ขณะเดียวกันหนูน้อยอีธานที่กำลังนั่งดูการ์ตูนอยู่นั้น พระเอกก็ได้ทำการเดินเข้าไปทักทาย แล้วพระเอกก็ได้แยกตัวไปที่ห้องทดลองด้านล่างของเขานั่นเอง เพื่อไปทดลองตัวยาต่อไปกับผู้ติดเชื้อที่เขาจับมานะครับ ต่อมาแอนนาจึงได้เดินลงมาแล้วก็พูดคุยกับพระเอก จึงได้รู้ว่าพระเอกนั้นกำลังทำการทดสอบผู้ติดเชื้อ แล้วก็ทำตัวยาในการคิดค้นนะครับวิธีการรักษาผู้ติดเชื้อเหล่านี้แอนนานะครับยังยืนยันคำเดิมว่าขอให้พระเอกนะครับไปกับพวกเขาแต่ไปในที่ที่มีเมืองที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าพระเอกก็ยืนยันคำเดียวนะครับหรือว่าคำเดิมของเขาที่บอกว่าจะอยู่รักษาคนพวกนี้ให้ได้และจะอยู่ที่นี่ และอยู่ๆก็ได้มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากข้างนอกบ้านนะครับพระเอกจึงสั่งให้แอนนานั้นรีบปิดไฟทันทีแล้วแอบมองผ่านทางหน้าต่าง จึงพบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะครับวิ่งเข้ามาทางบ้านของพระเอกตอนนี้นะครับพวกมันตามรอยของพระเอกเจอแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมาบุกพระเอกนั่นเอง พระเอกจึงสั่งให้แอนนานะครับขึ้นไปดูอีธาน จากนั้นพระเอกก็ได้จัดการทำการกดปุ่มระเบิดนะครับทำให้รอบบ้านของพระเอกนั้นเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ด้วยความที่เสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนที่แรงมากทำให้ตอนนั้นพระเอกตกอยู่ในสภาวะมึนงง แต่เขาก็ได้พยายามเดินขึ้นไปบนชั้นบน เพื่อดูว่าแอนนาและอีธานเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ถูกหัวหน้าของเหล่าผู้ติดเชื้อนะครับจู่โจมเข้ามา โดยที่กัดเข้าไปตรงคอของพระเอกแล้วก็ลากเขาฟาดไปฟาดมา แต่พระเอกก็ได้หลุดออกมาได้ แล้วก็เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างพระเอกและหัวหน้าผู้ติดเชื้อ ในขณะที่พระเอกกำลังจะหยิบปืนและยิงใส่มันผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับก็ได้หนีไปได้อย่างพอดี พระเอกจึงได้รีบขึ้นไปชั้นบนเพื่อดูว่าแอนนาและอีธานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พบว่าแอนนาและอีธานนะครับหลบอยู่ใต้ตู้ และมีผู้ติดเชื้อรายหนึ่งนะครับพระเอกจึงได้ใช้ปืนยิงมันตายนั่นเอง ตัดภาพมาที่ข้างนอกของผู้ติดเชื้อได้มีการสั่งการให้ผู้ติดเชื้อคนอื่นเนี่ยทั้งหมดที่อยู่ด้านนอกวิ่งเข้ามาถล่มพวกพระเอกที่อยู่ในตึก เมื่อเห็นดังนั้นพระเอกจึงได้สั่งให้อีธานและแอนนาลงไปหลบอยู่ใต้ดินแล้วอยู่ในห้องนั้นพระเอกจึงได้ตามลงไปด้วย เมื่อลงมาด้านล่างของแลบแล้วนะครับทั้งสามคนก็พบว่าผู้ติดเชื้อที่พระเอกทำการทดลองก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ๆอาการก็ดีขึ้น ดูเหมือนว่าเธอนะครับเริ่มกลับกลายมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งทำให้พวกเขารู้นะครับว่าการทดสอบหรือว่าตัวยาของพระเอกเนี่ยมันได้ผลและมันสำเร็จแล้ว แต่ในขณะเดียวกันนะครับผู้ติดเชื้อทุกคนเนี่ยก็ลงมายันชั้นล่างนะครับแล้วก็พยายามที่จะพังประตูเข้าไป แต่พระเอกนะครับก็พยายามบอกว่าผมนะครับช่วยคุณได้พวกคุณแค่กำลังป่วย ตอนนี้ผมมียาแล้วผมสามารถช่วยพวกคุณได้ทุกคน แต่ผู้ติดเชื้อนะครับก็ไม่ฟังและพยายามที่จะทุบประตูเข้ามาด้านในอย่างเดียวเลยทำให้พระเอกนะครับตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ จากนั้นพระเอกนะครับก็จึงรีบเก็บตัวอย่างเลือดแล้วมอบเลือดนี้นะครับให้กับแอนนา พร้อมกับให้แอนนาและอีธานเข้าไปหลบในปล่องไฟ และบอกให้พวกเขาทั้งสองคนนะครับหลบอยู่ในนี้จนถึงตอนเช้า แต่แอนนานะครับก็ไม่ยอมและบอกว่าในนี้มันยังเหลือที่อยู่และให้พระเอกนะครับเข้ามาด้วย แต่พระเอกนะครับก็ได้บอกว่าถ้าพระเอกเข้าไปพวกนี้มันจะไม่มีทางหยุดตามล่าพวกเรา พระเอกจึงได้ตัดสินใจปิดประตูนะครับเพื่อซ่อนอีธานและแอนนาไว้ในปล่องไฟ จากนั้นเขาหยิบรูปเมียและลูกของเขานะครับขึ้นมาดูด้วยความคิดถึงนั่นเอง ในขณะเดียวกันผู้ติดเชื้อก็พยายามพังประตูเข้ามา จนประตูใกล้พังเต็มทีดูเหมือนว่าตอนนี้ประตูไม่สามารถต้านทานได้แล้ว พระเอกจึงได้หยิบลูกระเบิดขึ้นมาหนึ่งลูกพร้อมกับมองไปที่ผู้ติดเชื้อ จากนั้นก็ดึงสลักระเบิดออกแล้วก็วิ่งเข้าไปหาผู้ติดเชื้อด้วยความกล้าหาญ จากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้น หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้มาได้แอนนาและอีธานก็กำลังขับรถอยู่เพื่อมุ่งหน้าไปที่ปลอดภัยและก็ที่ที่แอนนานะครับบอกว่าจะไปนั่นเอง ตามที่พวกเขาเคยบอกพระเอกไว้ เมื่อพวกเขานะครับไปถึงก็เจอกับประตูขนาดใหญ่ แล้วก็มีทหารนะครับเปิดประตูเข้ามาต้อนรับพวกเขา จากนั้นแอนนาจึงได้ให้ตัวยารักษานี้กับทหารไปเพื่อวิเคราะห์และหายารักษาต่อไป และหนังก็ได้สรุปนะครับว่าในปี สองพันเก้า ไวรัสมฤตยูได้ทำการทำลายล้างมนุษยชาติของเราทำให้มนุษยชาติเกือบจะพบกับการสูญพันธุ์ แต่ก็ได้โรเบิร์ตเนวิลที่ได้อุทิศชีวิตของเขาให้กับการค้นพบวิธีรักษาและวิธีฟื้นฟูมนุษยชาติในวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันสิบสอง ในเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีเรามนุษยชาติก็ได้ค้นพบวิธีรักษาต่อมาเวลา สองทุ่มห้าสิบสอง นาทีเขาได้สละชีวิตของเขาเพื่อปกป้องแอนนาและอีธาน แล้วให้แอนนาและอีธานคือผู้สืบทอดเจตจำนงของเขา นี่คือตำนานของชายที่อุทิศตนในการค้นหาวิธีรักษาไวรัส เค วี แล้วหนังก็ได้จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง I am Legend นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับมันมีฉากจบนะครับอยู่สองแบบนะครับนั่นก็คือแบบแรกเนี่ยแบบ Bad End ก็คือพระเอกตายนะครับแบบที่สองนะครับพระเอกเนี่ยจะไม่ตายครับแต่ว่านะครับผู้ติดเชื้อพยายามวาดลวดลายบางอย่างไว้กับประตูนั่นก็คือลายผีเสื้อนั่นเองพระเอกนะครับจึงได้ตัดสินใจฉีดเชื้อ เค วี นะครับไปที่หญิงสาวคนนี้เหมือนเดิมทำให้เธอนะครับมีสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพวกผู้ติดเชื้อหรือว่าหัวหน้าผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ได้อุ้มเธอไปจากนั้นพระเอกและก็ทั้งอีธานแล้วก็แอนนาเนี่ยก็ได้รอดนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง I am Legend เป็นยังไงบ้างครับทุกคนทุกคนชอบตอนจบแบบไหนครับระหว่างตอนจบที่หนึ่งนะครับที่พระเอกตายกับตอนจบที่สองนะครับที่พระเอกรอดลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ผมจะพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากทุกคนคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงหนังให้คิดถึง nof ขอบคุณครับ